วัดเก่าริมคลองแม่กลองที่เกี่ยวข้องกับต้นตะเคียน สวัสดีครับ คลิปนี้ทางช่อง Usuper.channels เรานำพาท่านเดินทางมาเที่ยววัดเก่าริมคลองแม่กลองนะครับ คลิปนี้เราเดินทางมาที่วัดนางตะเคียนตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 1 ตำบลคลองเขิน อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ จากข้อมูลของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติระบุว่าวัดนางตะเคียนตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2123 นะครับ อยู่ในรัชสมัยของสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชนะครับ ในสมัยอยุธยาตอนกลางนะครับ ถ้านับถึงปีปัจจุบันวัดนางตะเคียนมีอายุมากกว่า 400 ปีแล้วนะครับ ส่วนรายละเอียดในการก่อสร้างวัดนะครับ จากการศึกษาค้นคว้าข้อมูลจากแหล่งต่างๆ ก็ไม่ระบุหลักฐานว่ามีผู้ใดเป็นผู้ก่อสร้างวัดนะครับ เดิมชื่อวัดเทพธารามนะครับ แต่ชาวบ้านนิยมเรียกชื่อวัดว่าวัดนางตะเคียนนะครับ เนื่องจากตัววัดตั้งอยู่ริมคลองแม่กลองนะครับ และมีคลองซอยด้านข้างวัดชื่อว่าคลองนางตะเคียนนะครับ และบังเอิญภายในวัดยังมีต้นตะเคียนคู่หนึ่งนะครับ ปัจจุบันได้ล้มไปแล้วนะครับ และนี่อาจจะเป็นที่มาของชื่อวัดนางตะเคียนก็ได้นะครับ วัดนางตะเคียนนับตั้งแต่ก่อตั้งเป็นวัดขึ้นมาก็มีเจ้าวาดปกครองมาตามลำดับนะครับ และได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์กันเรื่อยมาตามกำลังศรัทธาของชาวบ้านและผู้ปกครองวัดนะครับ ส่วนลำดับเจ้าวาดที่ปกครองวัดนางตะเคียนนะครับ ไม่ทราบว่ามีปกครองมาแล้วกี่รูปนะครับ เท่าที่ทราบนามมีพระใหญ่นะครับ หรือหลวงพ่อปานนะครับ รูปต่อมาก็เป็นพระเล็กนะครับ หรือหลวงพ่อจ้อยหรือหลวงปู่จ้อยนะครับ รูปต่อมาก็คือพระพวงนะครับ รูปต่อมาก็คือพระอ่วมนะครับ และรูปต่อมาก็คือพระอธิการแดงนะครับ ในสมัยของพระอธิการแดงเป็นเจ้าวาดปกครองวัดนะครับ ได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถนะครับ โดยมีการเปลี่ยนกระเบื้องจากกระเบื้องดินเผาหรือกระเบื้องมอญนะครับ เป็นกระเบื้องซีเมนต์นะครับ และทำช่อฟ้าใบละกาปูนขึ้นนะครับ พอช่อฟ้าใบละกาอุโบสถหลังเดิมเป็นแบบกระจังจีนนะครับ พระอธิการแดงได้ปกครองวัดจนถึงปีพ.ศ. 2484 ก็มรณภาพลงนะครับ โดยมีพระแชล่มรักษาการเจ้าวาดวัดนะครับ แต่วัดก็ยังไม่มีเจ้าวาดปกครองนะครับ จนวัดจะกลายเป็นวัดร้างนะครับ ต่อมาเมื่อปีพ.ศ. 2485 ชาวบ้านจึงเดินทางไปขออนุญาตหลวงพ่อกึงเพื่อขอนิมนต์หลวงพ่อบุญมาที่จำพรรษาอยู่ที่วัดสวนแก้วอุทยาน ไปเป็นเจ้าวาดปกครองวัดนางตะเคียนทดแทนตำแหน่งที่ว่างลงนะครับ ในสมัยของหลวงพ่อบุญมาหรือพระครูสมุทรบุญญาคมได้มีการตั้งคณะกรรมการในการบูรณะวัดขึ้นนะครับ โดยมีพระครูประโชติธรรมคุณเจ้าคณะอำเภอเมือง เจ้าวาดวัดบางจะเกงเป็นผู้อุปถัมภ์นะครับ ในสมัยของหลวงพ่อบุญมาได้มีการสร้างอุโบสถหลังใหม่ขึ้นเพื่อทดแทนอุโบสถหลังเดิมที่ทรุดโทรมนะครับ แล้วเสร็จเมื่อปีพ.ศ. 2510 และได้มีการจัดงานปิดทองฝังลูกนิมิตและได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาในปีเดียวกันนะครับ นอกจากอุโบสถหลังใหม่แล้วในสมัยของหลวงพ่อบุญมาได้มีการปฏิสังขรณ์และสร้างถาวรวัตถุไว้อย่างมากมายนะครับ รวมถึงการสร้างสะพานข้ามคลองนางตะเคียนด้วยนะครับ หลวงพ่อปกครองวัดจนถึงปีพ.ศ. 2536 ก็มรณภาพลงนะครับ ต่อมามีพระประหลัดชำนิปกครองวัดสืบต่อมานะครับ และได้ลาออกจากการเป็นเจ้าวาดนะครับ และมีพระอธิการชาลีปกครองวัดต่อมาจนถึงปีพ.ศ. 2549 ก็มรณภาพลงนะครับ หลังจากพระอธิการชาลีมรณภาพลงก็มีพระประหลัดจรัญปกครองวัดตั้งแต่ปีพ.ศ. 2549 จนถึงปีพ.ศ. 2557 นะครับ ปัจจุบันวัดนางตะเคียนมีพระประหลัดอนันต์เป็นเจ้าวาดรูปปัจจุบันนะครับ ปกครองวัดตั้งแต่ปีพ.ศ. 2557 จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ภายในวัดนางตะเคียนมีโบราณสถานที่สำคัญก็คืออุโบสถหลังเก่านะครับ หรือวิหารของวัดนางตะเคียนนะครับ ที่ด้านหน้าของวิหารวัดนางตะเคียนมีรูปปั้นของท้าวเวสสุวัณนะครับ จากข้อมูลสันนิษฐานว่าเป็นรูปปั้นของท้าวเวสสุวัณองค์แรกของจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ มีอายุราว 400 ปีนะครับ ชาวบ้านได้เล่าให้ฟังว่าบริเวณหน้าวัดนางตะเคียนเมื่อสมัยก่อนมีรูปปั้นยักษ์ตั้งเรียงรายเต็มไปหมดนะครับ ต่อมาน้ำได้เซาะจนตลิ่งพังและรูปปั้นยักษ์เหล่านั้นได้จมลงสู่ลำคลองนะครับ และได้กู้เอารูปปั้นท้าวเวสสุวัณขึ้นมาได้หนึ่งองค์นะครับ และนำมาประดิษฐานอยู่หน้าวิหารหรืออุโบสถหลังเก่าของวัดนางตะเคียนนี้นะครับ ส่วนอุโบสถหลังเก่าหรือวิหารของวัดนางตะเคียนนะครับ ลักษณะเป็นอาคารก่ออิฐถือปูนหลังคาเป็นเครื่องไม้มุงกระเบื้องลดหลั่น2ชั้นนะครับ ที่ด้านหน้ามีพาลายยื่นออกมาขนาด1ห้องนะครับ ที่หน้าบันทั้งด้านหน้าและด้านหลังมีการเจาะเป็นช่องซุ้มนะครับ เพื่อประดิษฐานพระรูปนะครับ และมีการประดับด้วยลวดลายพันพฤกษาและก็ถ้วยชามแบบจีนนะครับ ลักษณะเป็นอุโบสถแบบมหาอุดเก่าคือมีประตูทางเข้าทางออกเฉพาะด้านหน้านะครับ ด้านหลังไม่มีนะครับ มีช่องหน้าต่างข้างละ5ช่องนะครับ บริเวณด้านหน้าของอุโบสถหลังเก่าหรือวิหารของวัดนางตะเคียนนะครับ ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวามีเจดีย์ทรงพระปรางย่อมุมไม้20อยู่อีก2องค์นะครับ มีฐานเป็นฐานสิงห์นะครับ มีเรือนธาตุทั้ง4ด้านนะครับ ยอดเป็นยอดปางลักษณะคล้ายๆฝักข้าวโพดนะครับ บริเวณด้านหน้าระหว่างช่องประตูทางเข้าทางออกมีพระพุทธรูป2องค์ประดิษฐานอยู่นะครับ เป็นพระรูปปางมารวิชัยและพระพุทธรูปทรงเครื่องนะครับ ภายในอุโบสถหลังเก่าหรือวิหารของวัดนางตะเคียนนะครับ มีพระประธานเป็นพระรูปปางมารวิชัยนะครับ มีนามว่าหลวงพ่อรุ่งเรืองนะครับ ลักษณะเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นลงรักปิดทองนะครับ และยังมีพระพุทธรูปปางต่างๆประดิษฐานอยู่อีกจำนวนหนึ่งนะครับ รวมถึงรอยพระพุทธบาทจำลองด้วยนะครับ ภายในยังมีเจดีย์โบราณอีกหนึ่งองค์นะครับ ลักษณะเป็นเจดีย์ทรงระฆังเหลี่ยมย่อมุมไม้12นะครับ ที่ส่วนยอดของเจดีย์จะชำรุดเสียหายนะครับ ส่วนฐานขององค์เจดีย์จะมีรากโพล้อมรอบนะครับ ชาวบ้านจึงพากันเรียกว่าโพล้อมเจดีย์นะครับ ภายในวัดนางตะเคียนยังมีวิหารหลวงพ่อบุญมานะครับ หลวงพ่อบุญมาหรือพระครูสมุทรบุญญาคมนะครับ เป็นเกจิอาจารย์อดีตเจ้าวาดวัดนางตะเคียนผู้ทรงด้วยคุณูปการต่อวัดนางตะเคียนอย่างมากนะครับ ภายในประดิษฐานรูปปั้นหรือรูปหล่อของหลวงพ่อบุญมานะครับ นอกจากนี้ภายในวัดยังมีวิหารจตุรมุขนะครับ เดิมทีอยู่ในสภาพที่ทรุดโทรมนะครับ ปัจจุบันอยู่ในช่วงของการบูรณะโดยสำนักศิลปากรนะครับ ภายในประดิษฐานพระรูปยืนปางประทานพรนะครับ ที่บริเวณด้านข้างของวิหารจตุรมุขนะครับ มีศาลของเจ้าแม่นางตะเคียนอยู่ด้วยนะครับ บริเวณด้านหน้าวิหารจตุรมุขที่ติดกับคลองแม่กลองนะครับ เป็นที่ประดิษฐานรูปปั้นยักษ์แม่ใหญ่นะครับ หรือพระนางสุวรรณอัปสรจอมเทวีนะครับ ซึ่งจมอยู่ใต้น้ำเมื่อคราวที่ตลิ่งพังนะครับ ต่อมาเมื่อเวลาผ่านไปนับร้อยปีนะครับ ก็ได้มาเข้าฝันชาวบ้านนะครับ ให้ช่วยนำขึ้นจากน้ำนะครับ และได้มีการบวงสรวงนำขึ้นจากน้ำเมื่อปีพ.ศ. 2551 นะครับ รูปปั้นของยักษ์แม่ใหญ่นะครับ เป็นรูปปั้นที่มีอิริยาบถในการอุ้มลูกอยู่ในอ้อมแขนนะครับ เป็นที่เคารพศรัทธาของชาวชุมชนและบุคคลทั่วไปนะครับ สำหรับคลิปย้อนรอยโบราณที่วัดนางตะเคียนของทางช่อง Usuper.channel คลิปนี้เราก็ได้รับความเมตตาจากพระคุณเจ้าชาวชุมชนและแหล่งข้อมูลต่างๆ ที่เป็นประโยชน์อย่างมากในการทำคลิปนะครับ ถ้าเกิดข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ก็ต้องฝากทุกท่านช่วยกดติดตามกด Subscribe ฝากแชร์ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ แล้วเราจะพาไปย้อนรอยโบราณที่แหล่งโบราณอื่นๆในตอนต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ